คุณเคยสงสัยไหมว่าคนที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงทำไมพวกเขาไม่เสียเวลาไปกับการพูดถึงเรื่องบางเรื่อง เพราะพวกเขารู้ว่าบางหัวข้อนั้นไม่เพียงแต่เสียเวลาไร้ประโยชน์ เสียพลังงาน แต่ก็ยังเป็นอุปสรรคสำคัญในการเติบโตของชีวิตด้วย วันนี้โอป้าจะพาคุณไปสำรวจเรื่องที่คนฉลาดจะไม่พูดถึงอีกในชีวิต เพื่อปลดล็อกศักยภาพตัวเอง และก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ข้อ 1 คนฉลาดจริงเขาจะหยุดพูดถึงความผิดพลาดในอดีตซ้ำๆ การหมกมุ่นกับอดีตทำให้คุณไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ เช่น คนที่ยังพูดถึงความล้มเหลวเมื่อ 5 ปีก่อน ความผิดพลาดนั้นคือบทเรียนไม่ใช่โซ่ตรวนที่ฉุดรั้งคุณ การพูดซ้ำๆจะทำให้คุณติดอยู่ในวงจรเดิม คนรอบข้างอาจจะมองว่าคุณดูขาดความมุ่งมั่น อดีตไม่สามารถเปลี่ยนได้ แต่ปัจจุบันเปลี่ยนได้ เช่น A ที่เคยล้มเหลวในธุรกิจแต่หยุดพูดถึงมันและเริ่มต้นใหม่จนสำเร็จ ข้อ 2 หยุดบ่นเรื่องที่ตัวเองควบคุมไม่ได้ การพูดถึงสิ่งที่เกินความควบคุม เช่น ดินฟ้าอากาศ สภาพเศรษฐกิจ มีแต่ทำให้คุณเสียกำลังใจและเสียพลังงาน คนฉลาดจริงเขามุ่งเน้นไปที่สิ่งที่แก้ไขได้ การบ่นนั้นไม่ช่วยแก้ไขปัญหา แต่ยังเพิ่มความเครียด พลังงานที่ใช้บ่นไปถูกเปลี่ยนไปการแก้ปัญหาจะดีกว่า คุณสามารถสร้างโอกาสได้ในทุกสถานการณ์ของชีวิต เช่น A ที่ไม่บ่นเรื่องของค่าครองชีพ แต่เลือกเรียนรู้การลงทุน ข้อ 3 หยุดพูดถึงข้อเสียของคนอื่น การพูดถึงข้อผิดพลาดของคนอื่นบ่อยครั้งทำให้คุณดูไม่น่าเชื่อถือ เช่น การวิจารณ์เพื่อนร่วมงานต่อหน้าเจ้านาย การพูดถึงข้อเสียของคนอื่นทำลายความสัมพันธ์ คุณควรจะมองหาข้อดีในตัวคนรอบข้างบ้าง การพูดถึงแต่ข้อเสียทำให้คุณดูไม่น่าเคารพ ดูไม่เป็นมืออาชีพ ความฉลาดที่แท้จริงคือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี เช่น A ที่เลิกวิจารณ์เพื่อนร่วมงาน และเปลี่ยนมาชื่นชมผลงานพวกเขาแทน ข้อ 4 หยุดพูดว่าฉันไม่เก่งพอ การดูถูกตัวเองนั้นเป็นการลดโอกาสในชีวิต เช่น คนที่ไม่สมัครงานใหม่ เพราะคิดว่าตัวเองไม่มีความสามารถ การพูดแบบนี้ลดความมั่นใจในตัวเอง คนรอบข้างจะเริ่มมองคุณในแง่ลบ คุณสามารถพัฒนาทักษะได้เสมอ ความฉลาดคือการเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง เช่น A เปลี่ยนคำพูดตัวเองและเริ่มต้นทักษะใหม่ เขาเริ่มพูดดีกับตัวเองและเริ่มลงมือทำอะไรใหม่ๆ ข้อ 5 หยุดพูดถึงความอิจฉาคนอื่น การพูดถึงความอิจฉาทำให้คุณดูไม่มั่นคง เช่น การบ่นว่าทำไมคนอื่นนั้นถึงมีชีวิตที่ดีกว่า การอิจฉาไม่ช่วยให้คุณพัฒนาตัวเอง คุณควรจะใช้แรงบันดาลใจจากคนอื่นแทน ความอิจฉาทำให้คุณมองไม่เห็นโอกาสของตัวเอง การเปลี่ยนมุมมองนั้นช่วยเพิ่มความสุขในชีวิตได้ เช่น ชายที่เปลี่ยนจากความอิจฉาเพื่อนนักธุรกิจด้วยกันมาเป็นเรียนรู้บทเรียนจากพวกเขา ข้อ 6 หยุดพูดถึงความกลัวการเปลี่ยนแปลง การยึดติดกับความปลอดภัยจะทำให้คุณพลาดโอกาสในชีวิต เช่น คนที่ไม่ยอมเปลี่ยนสายงานเพราะกลัวจะไม่มั่นคง การเปลี่ยนแปลงคือโอกาสในการเติบโต ความกลัวไม่ควรเป็นตัวกำหนดชีวิตคุณ การเรียนรู้สิ่งใหม่จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ คุณสามารถเริ่มต้นเล็กๆเพื่อลดความกลัวได้ เช่น A เปลี่ยนสายงานและพบว่าตัวเองเติบโตมากขึ้น ข้อ 7 หยุดพูดถึงปัญหาโดยไม่มองหาวิธีแก้ไขมัน การพูดถึงแต่ปัญหาเพียงอย่างเดียวทำให้คุณดูไม่มีความสามารถ เช่นบ่นเรื่องงานหนักโดยไม่เสนอทางแก้หรือว่าไม่ยอมทำให้มันดีขึ้น การแก้ปัญหาทำให้คุณดูเป็นมืออาชีพ คนรอบข้างนั้นจะเริ่มมองคุณในแง่ดีมากขึ้น ความฉลาดก็คือการเปลี่ยนปัญหาเป็นโอกาส การเสนอวิธีแก้จะช่วยคุณโดดเด่น เช่น A ที่เปลี่ยนจากบ่นเรื่องงานมาเป็นเสนอไอเดียปรับปรุงระบบ ข้อ 8 หยุดพูดถึงอดีตที่ไม่สำคัญอีกต่อไป การเอาแต่เล่าเรื่องราวเก่าๆให้กับใครต่อใครฟัง ไม่มีผลต่อปัจจุบัน และยังทำให้คุณเสียเวลา เสียพลังงาน เสียกำลังใจด้วย เช่น การพูดถึงอดีตที่เคยทะเลาะกับเพื่อนๆ คุณควรมุ่งเน้นไปที่ปัจจุบันและอนาคต การย้ำอดีตทำให้คุณติดอยู่ในวงจรความคิดลบ คนรอบข้างนั้นก็อาจจะเบื่อหน่ายกับเรื่องเดิมๆ ความฉลาดก็คือการปล่อยวางและก้าวต่อไป เช่น A ตัดสินใจเลิกพูดถึงอดีตและความสัมพันธ์ที่ล้มเหลว แล้วก็หันมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ ข้อ 9 หยุดพูดถึงเป้าหมายที่คุณไม่ลงมือทำ การเอาแต่พูดถึงเป้าหมายแต่ว่าไม่ยอมลงมือทำ ก็ทำให้คุณไม่น่าเชื่อถือ เช่น บอกว่าจะออกกำลังกายแต่ก็ไม่เริ่มสักที ความสำเร็จที่แท้จริงเริ่มต้นมาจากการลงมือทำ ไม่ใช่เอาแต่พูดเพียงอย่างเดียว การตั้งเป้าหมายเล็กๆจะช่วยให้คุณเริ่มต้นทุกอย่างได้ง่ายขึ้น คนรอบข้างจะเคารพคุณเมื่อคุณทำตามที่คุณพูด ข้อ 10 หยุดพูดถึงสิ่งที่คนอื่นทำพลาดในอดีต การพูดถึงข้อผิดพลาดของคนอื่นบ่อยครั้ง อาจจะทำลายความไว้วางใจ เช่น ย้ำถึงความผิดพลาดของเพื่อนในโปรเจกต์เก่าๆ ความฉลาดที่แท้จริงคือการมองไปข้างหน้า คุณควรสนับสนุนผู้อื่นให้เขาพัฒนาตัวเอง การย้ำข้อผิดพลาดจะทำให้คนอื่นหมดกำลังใจ การให้โอกาสนั้นจะสร้างสายสัมพันธ์ที่ดี เช่น เพื่อนร่วมทีมที่เลิกย้ำถึงข้อผิดพลาด และเสนอแนวทางแก้ไขแทน ข้อ 11 หยุดพูดคำว่า ฉันไม่มีเวลา การอ้างว่าไม่มีเวลานั้นทำให้คนดูขาดการจัดการชีวิต เช่น การบอกว่าไม่มีเวลาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ คุณสามารถจัดลำดับความสำคัญได้เสมอ คนที่บริหารเวลาได้ก็มักจะได้รับโอกาสมากขึ้น การเปลี่ยนคำพูดนั้นจะช่วยให้คุณเริ่มต้นสิ่งสำคัญได้ การใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพคือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ เช่น A เปลี่ยนจากพูดว่าฉันไม่มีเวลา แต่เธอทำ to do list แล้วก็จัดตารางชีวิตใหม่ ข้อ 12 หยุดพูดว่าชีวิตไม่แฟร์กับฉัน ชีวิตมันไม่ยุติธรรม การบ่นว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรมทำให้คุณติดอยู่ในวงจรลบได้ เช่นบ่นว่าคนอื่นเขาโชคดีได้โอกาสมากกว่าฉัน โลกก็อาจจะไม่ยุติธรรมจริงๆแต่คุณก็สร้างโอกาสได้ การยอมรับความจริงจะช่วยให้คุณมุ่งมั่นมากขึ้น คุณสามารถปรับตัวและสร้างความสำเร็จของตัวเองได้ ความฉลาดคือการทำในสิ่งที่ควบคุมได้ ชีวิตนี้จะก้าวไปข้างหน้าเมื่อคุณเลิกเสียพลังงาน เลิกเสียเวลาไปกับการพูดถึงเรื่องที่ฉุดรั้งตัวเองไว้ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของอารมณ์ ความคิดและความเชื่อ การเริ่มเปลี่ยนแปลงวิธีคิดและมุ่งหน้าสู่เป้าหมายที่คุณต้องการ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง หลังฟังจบแล้วมีใครบ้างครับ ที่มีวิถีชีวิตแบบคนฉลาด อย่าลืมกดติดตาม Motivation Podcast เอาไว้ เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวัน
อันนี้เป็นตัวอย่างอีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆ สัปดาห์เราจะมีอีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก
บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ Line @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ